เอ่อก็คือจะเราจะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอยู่แล้ว ที่คริสจะต้องไปเข้าที่นิเซโกะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือที่เขาต้องเข้าเฝือกเบื้องต้นเนี่ย
อืม
คือเราก็เราก็เอ่อคุ้มครองค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าถ้าเกิดจะต้องมีการเอ่อส่งกู้ภัยไปบนเขาเพื่อจะหอบเอ่อลงมาไปโรงพยาบาลเนี่ยเราก็คุ้มครองค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วพอกลับ
โรงพยาบาลก็ค่าใช้จ่ายปะ
ใช่โรงพยาบาลก็คือคุ้มครอง
ใช่ใช่ไหมคะก็
พอกลับมาประเทศไทยเราก็
กลับมาประเทศไทยก็คุ้มครองเหรอ
สมมติว่าถ้าบางกรณีบางคนต้องผ่าตัด ผ่าตัดเอ็นเข่าไขว้หน้าใช่ไหมคะ
เออเออ
อืม
อันนี้ก็คือกลับมาที่ประเทศไทยปุ๊บรีบเข้าไปที่โรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดตลอดสำหรับเคสนี้ที่เราไปบาดเจ็บที่เมืองนอกมาเลย
ค่ะ อุ๊ย อันนี้ขอ
เออ
นะ
เสริมอีกอันหนึ่งได้ไหมคือไม่ต้องไม่ต้องผาดโผนขนาดสกีก็ได้คริสเคยไปญี่ปุ่นกับน้องพลอยอุ๊ยอันนี้พูดได้ไหมอ่ะ
ได้พี่พลอยไม่อยู่
อืม
ใช่ไหมทุกคนเรื่องไปถึงพี่พลอยแน่นอน
ไม่
เอ่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ไทยเหมือนที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะแล้วมี plan ที่จะต้องไปต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วดันไปไม่ได้เพราะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
อย่างนั้นเลยค่ะก็คือไอ้
อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าสิ่งที่เรา book ไว้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะ cover ให้นะคะ
อือฮึ